ทุกๆคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องโอ๊ตโอ Channel นะคะทุกคน วันนี้ค่ะ เข้าสู่ช่วง NCT Game นั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะหัวข้อของเราก็คือ เมื่อคุณกลายเป็นสมาชิกใน NCT 127 สมมติ writer ทุกคนสามารถเอาไปแต่งกันได้นะคะ อาจจะเป็นออเตน หรือ ออวินออวินวินออลูคัสออเหลินแต่เราแนะนำนะคะ ถ้าจะเล่นเกมออเกมเนี้ยไปแบบปรับได้ ออเตนดีสุด ได้นะ อันนี้ได้นะทุกคนเนี่ยเอแก๊ง NCT 127 อ X ออเตน แนะนำเลย writer ทุกคนสามารถเอาไปเล่นได้นะคะ เหมือนชี้แนวทางที่เราชี้แนวทางมาพล็อตนิยายเรื่องต่อไปเนี่ยเมื่อคุณกลาย เอางี้เมื่อพี่เตนกลายเป็นสมาชิกใน NCT 127 ไม่ได้ ship เลยเธอ มาค่ะ เรามาเล่นเกมนี้กันนะคะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้กันนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กด subscribe กับช่องนี้ช่องโอนอู Channel ด้วยนะคะ ทุกคน มาค่ะ เรามาดูกันว่า แต่ละข้อนั้นมันจะได้ใครบ้าง มา เฮ้ย roommate ของคุณลองจินตนาการว่าพี่เต็นอะแบบอยู่ในสมาชิกอะแล้ว roommate ของเขาอะจะได้ใคร เฮ้ยไม่ค่อย ship เท่าไหร่เลยเนี่ย <laughs> มาค่ะ เราจะได้ใคร เตรียมกดนะ 1 2 3พี่ยุนตา เอาละ writer ออเตนสามารถนะคะ มาตรงนี้เอาตรงนี้ พี่เตน ได้เป็นสมาชิกในวง NCT 127 และ roommate ของเขานั้นคือพี่ยุนตะนั่นเอง ก็ไม่ค่อย ship เท่าไหร่เลย เรารู้ทุกคนจะคาด เขาเรารู้ทุกคนอะถ้าดูคลิปนี้นะมันจะคาดหวังว่าไม่พี่เทยง ก็พี่แจยอน ไม่พี่แจยอน ก็โดยอง สามคนนี้พล็อตนี้ต้องมา แต่เราได้พี่ยุนตะมาแล้วก็อยู่เต้นได้เลยพี่จ้า มาต่อค่ะทุกคน คุณเป็นอะไรในวง จินตนาการเหมือนเดิมปังพี่เต้นเป็นอะไรในวงเหมือนว่าง main dance main ร้อง เรามาดูกันว่า จะได้อะไรมา ทุ่นใช้กำลัง จินตนาการพี่เต้น เป็นทุ่นใช้กำลังของในวง NCT 127 นะคะ เรารู้นะทุกคนกำลังจินตนาการกันอยู่ เราก็จิน ไม่ค่อยเลย มาค่ะต่อ คู่ชิปของคุณคือใครเอาแล้วเอาแล้ว จินตนาการกันเลยนะคะว่าออเตนคู่ชิปที่จะคู่กับพี่เตนคือใคร เรารู้คนดูในคลิปนี้ ไม่แจเตน ก็แจเตนไม่แจเตนก็โดเตน มาดูกันสิว่าคู่ชิปนั้นจะได้ใคร ไม่ค่อยชิปเลยมา เฮ้ย ได้พี่โดยองโดเตนมา โอ้ อ้าวคู่ชิป โดเตน shipper โดเตนรายงานคลิปนี้ด่วน รายงานคลิปนี้เลยเธอรายงานเลย บอกเลย เขากู้สถานการณ์กันมาเยอะนะตั้งแต่แบบว่า NCT Game Summer แล้วอะแบบ สุดในสุดนะคะเรามาดูต่อนะคะดูต่อ
제대로 건드렸어.
ออกอัลบั้มคู่กับใคร สมมุติว่าพี่เตนนะคะอยู่ในสมาชิก1 2 7แล้วนะคะคู่ชิปเขาคือพี่โดยอง roommate ของเขานะคะคือพี่ยุนตะนะคะแล้วก็ตำแหน่งของเขาก็คือเป็นทุนใช้กำลังและออกอัลบั้มคู่กับใครเรารู้ในใจทุกคนคิดอะไรกันอยู่แต่มาดูตรงเกมนี้ว่าสมมติพี่เตนออกอัลบั้มเขาคู่กับใคร มา เย้น้องเฮชานน้องเฮชานก็โอเคนะเมนน้องทั้งคู่ใครเคย NCT 2020อะ เนาะในติดเลิฟ ไม่แปลกสองคนนี้เสียงแบบพี่เตนกับน้องเฮชาน เสียงแบบ โคตรพลังนะคะอ่ะอัลบั้มพุ่นอัลบั้มนี้นะคะออกคู่กับน้องแฮชานของพี่เตนกับแฮชาน มาต่อ
넘어서는 타이틀
คุณสนิทกับใครที่สุดอ่ะจินตนาการกันได้เลยนะคะไลเตอร์เตรียมตัวจดพอด สมมติพี่เตนออกอัลบั้มกับน้องเฮชาแล้วพี่เตนสนิทกับใครมากที่สุดเรารู้นะว่าทุกคนคิดถึงใครอยู่แต่มาดูเกมนี้ว่าพี่เตนจะสนิทกับใครมากที่สุดนี่ก็ไม่ค่อยชิปเหมือนกันเลยนะเราเนี่ย มาดู
너무 쉽게 보여.
พี่ทิว ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะพี่ใหญ่พี่คนโตของ NCT 127นะคะเอ็นดูพี่เตนมากเฮ้ยรวม moment คู่นี้มันต้องมาแต่ฉันก็ยังไม่ทำสักที เดี๋ยวหาเวลาว่างๆจริงๆนะคะจะมาทำนั่นเองนะคะพี่เตนสนิทกับพี่เทอู มาต่อ ทุกคน เมน ซื้ ออะไรอ่ะอ๋อทุกคนเม้นชื่อคุณว่าอะไร เราก็ว่าซื้ออะไรวะอ๋อลืมไป ทุกคนเม้นชื่อ คุณว่าอะไรดูกัน
그만 떠들어댈 타이밍.
ตัด ทุกคนเม้นชื่อพี่เต็นว่าตาเก ไอ้ พี่เต็นไม่ได้ก็ตาเกขนาดนั้น <laughs> นะคะมาดูต่อ โอเคจบไปเรียบร้อยนะคะ หัวข้อจริงๆมันคือเมื่อคุณกลายเป็นสมาชิกใน127แต่อย่างชิปของฉันออเตนต้องมาอย่างเงี้ยมันต้องเปลี่ยนเป็นเมื่อพี่เตนกลายเป็นสมาชิกใน127นะคะ จบแล้วค่ะคลิปนี้ ออเตนยังไงจ๊ะ ใครที่เป็น writer คู่ ship ทั้งแบบว่าทั้งออเตน NCT 127เอกกับพี่เตนเนี่ย เอาพอร์ตเนี้ยไปใช้ได้นะคะหรือใครอยากจะเล่นเกมนี้แล้วก็มาแชร์ว่าแต่ละข้อเราได้ใครบ้างเนี่ย สามารถคอมเมนต์คลิปนี้มาได้เลยนะคะทุกคนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะช่องของวู Channel นะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะว่าสวัสดีค่ะ